ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี
คุณครูดวงรัตน์ ฤทธิรน ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสำโรง คุณครูดวงรัตน์ ฤทธิรน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า บรรจุรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ โรงเรียนบ้านระหาร สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านสำโรง อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี คติพจน์ เหนื่อยกับงานต้องอดทน เหนื่อยกับคนต้องอดกลั้น ดั่งชีวิตคนเรานั้น ต้องหมั่นทำความดี
ครูมีสุขชั่วนิรันดร